สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปในคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า ด้วยแรงอธิษฐานของคุณทำให้ศัตรูรับกรรมทันตาเห็น ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ เรามาตรวจสอบลัคนาราศีของคุณและศัตรูของคุณนะคะ ว่าเป็นพลังงานของ กลุ่มบุคคลไหนนะที่ ทำร้ายคุณเนาะ Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ วีนัสราศีพฤษภราศีตุล Earth ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร Aries ราศีเมษชาวธาตุไฟ Capricorn ราศีมังกรชาวธาตุดิน Taurus ราศีพฤษภ ชาวธาตุดินนะคะ Water ธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก แล้วก็ Cancer ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามีเลขสิบ สิบเก้า สอง สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก หนึ่ง และสี่นะคะ อย่าลืมกด subscribe และแชร์อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตานะคะ เรามาตรวจสอบพลังงานอักษรย่อ ศัตรูของคุณนะคะ คนที่ทำร้ายคุณนะคะ เขาจะได้รับผลกรรมอย่างไรด้วยแรงอธิษฐานของคุณ มีตัว N ตัว L ตัว T ตัว Y H Q S O V E M D dog นะคะ แล้วก็ A สามารถกดพอสหยุดที่หน้าจอเพื่อตรวจสอบ ราศีตรวจสอบอักษรย่อนะคะ เรามาดูพลังงานของศัตรูของคุณ พลังงานของศัตรูของคุณที่กำลังจะได้รับกรรมทันตาเห็นนะคะ หรือว่าเขาอาจจะรับไปแล้วก็ได้เนาะ เรามาตรวจสอบพลังงานของคุณและเขามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันอย่างไร เขาทำอะไรกับคุณ นะ เขาทำสิ่งใดกับคุณไว้ ศัตรูของคุณนะ เขาทำสิ่งใดกับคุณไว้ และเมื่อคุณ อธิษฐานนะ หรือว่ามีแรงอาฆาตพยาบาทอะไรบางอย่างนะ คือไม่แนะนำเนาะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าคือ เอ่อ เราเนี่ยนะ ถ้าแบบ เหมือนมีความโกรธเกลียดอะไรบางอย่าง เราจะมีพลังงานของ ความอาฆาตนะคะ แล้วก็ส่งผ่านไปถึงคนที่ทำร้ายเราอะนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า บุญของเขา นะ คอยปกป้องคุ้มครองดูแลเขาได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ คือไม่แนะนำไม่ส่งเสริมให้ส่งจิตนะ อาฆาตพยาบาทนะ เบียดเบียนใครนะ ขอให้ปล่อยไปตามเวรตามกรรมเนาะ แต่ว่าณตอนนี้เวลานี้มันเป็นพลังงานของศัตรูของคุณนะ ที่เขา อาจจะถึงเวลาที่เขาจะต้องรับกรรมของเขาแล้วเนาะ ด้วยแรงอธิษฐานของคุณ ก็ทำให้เขาได้รับผลกรรมทันตาเห็น เขาคนนี้ทำอะไรกับคุณไว้มาดูซิพลังงานของศัตรูของคุณนะคะ Page of Swords นะคะ เด็กถือดาบนะ เขาก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ลดลาวาศอกเลยอะนะคะ คือไม่ยอมให้คุณเลยนะคะ เหมือนกับว่า สู้หัวชนฝาเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าเขาจะถูกหรือว่าเขาจะผิด มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาพูด เขายืนหยัด ยืนยันความต้องการของเขานะคะ ด้วยอารมณ์ความโกรธ ความโมโหของเขา ด้วยเขาคิดว่านะ สิ่งที่เขาทำกับคุณ มันไม่ได้เหมือนกับว่ามันไม่ได้ร้ายแรง และคุณก็ไม่ได้รับ เวรกรรมอะไร ไม่ได้รับ อ่า ในเรื่องของ ผลของการกระทำที่เขาทำกับคุณอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันไม่ได้ ไม่ได้ร้ายแรงอะไร นะ การที่เขาทำกับคุณเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากๆนะ แม้จะเป็นคำพูด หรือว่า อ่า ความคิดอะไรบางอย่างของเขานะคะ ซึ่ง อาจจะเป็นในเรื่องของการที่เขาทำให้คุณ ต้องนะ ระหกระเหินเล่ร่อนนะ เปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน หรือว่านะ ไม่ให้อยู่ เจอหน้ากับเขาแล้ว ไม่ได้ทำงานที่ตรงนั้นแล้วนะ ด้วย การกระทำของเขานี่แหละนะ ทำให้คุณเหมือนจบอะนะ จบ กิจกรรมตรงนั้นนะ หรือว่าเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานตรงนั้น เพราะว่าอำนาจ เพราะว่าการกระทำของเขานะ เหมือนส่งพลังอะไรบางอย่างนะ ทำให้คุณเหมือนเบื่อหน่าย แล้วก็มีการออกมาจากจุดนั้นนะคะ มาเริ่มต้นใหม่ นะ แล้วก็เหมือนกับว่า คุณเป็นฝ่ายที่ยอมแพ้เขา โดยที่เหมือนกับคุณอาจจะไม่ได้ผิดก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะเหมือนกับมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับไม่ถูกชะตาเขาก็ได้ นะ ทำให้เขาคนนี้ทำให้ ทำให้คุณเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน โดยที่เขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มันเหมาะสมแล้ว คุณไม่ควรอยู่ตรงนั้น นะคะ การกระทำของเขาเนี่ยมันเหมือนมาในรูปแบบของการที่เขาไม่เคยคิดว่าตัวเขาผิด เขาคิดว่าตัวเขาถูกนะ การกระทำคำพูดของเขาคือถูกหมดทุกอย่าง แต่คุณนะเป็นคนผิด ผิดที่ไม่ยอมอดทนนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ายอมแพ้เขา สุดท้ายแล้วนะคะ แล้วคุณก็เลือกที่จะสงบศึกด้วยการที่เหมือนออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ มาดูซิว่า ด้วยแรงอธิษฐานของคุณนะ จากผลกรรมตรงนี้ การกระทำของเขานะที่เขาทำลายคุณ หรือว่าทำให้คุณ เปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน หรือว่ามีความรู้สึกแย่ๆนะคะ บางคนท่านไม่ถึงขั้นที่แบบเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน แต่อาจจะเปลี่ยนกะย้ายกะ หรือว่าเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่อาศัยได้นะ เพราะว่ามันมีในรูปแบบของเอ่อการงานบ้าน นะคะ อาจจะเป็นป้าข้างบ้านที่ทำให้คุณรู้สึกเบื่อนะ แล้วก็เหมือนกับคือรำคาญมากๆก็อาจจะต้องย้ายบ้าน นะ หรือว่าย้ายห้อง หรือว่าย้ายที่ทำงานนะ เพราะว่า พลังงานของเขา เพราะว่าการกระทำของเขานะคะ เรามาดูกันด้วยแรงอธิษฐานของคุณ ทำให้ศัตรูของคุณรับกรรมทันตาเห็นมาดูซิว่า สิ่งที่เขาจะต้องรับกรรมนะคะ พลังงานศัตรูของคุณเนี่ย สิ่งที่เขาจะต้องรับกรรมจากแรงอธิษฐานของคุณ จะเป็นเรื่องอะไร จากที่ชีวิตของเขาเคยสงบสุขนะคะ จากการเงินของเขาที่เคยเหมือนกับว่า มีความขยัน นะ มีการที่แบบเหมือนมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ด้วยการงานของเขาด้วยแหละนะ ด้วยความมั่นคงของเขาด้วยนะ ณ ตอนนี้เวลานี้ การกระทำของเขานะ ส่งผลทำให้ การเงินของเขาชีวิตของเขานะ สะดุดแล้วก็เจอกับปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ เขาเคยมีชื่อเสียง เคยมีความสำเร็จนะ เคยเหมือนกับว่าได้รับคำสรรเสริญคำชื่นชมหรือว่านะมีคนยกย่องนับหน้าถือตาเขา หรือว่าเขาอาจจะกำลังที่จะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง แต่เมื่อเขาสร้างกรรมนะกับคุณ มันส่งผลทำให้เขานะคะ ต้อง เรียกว่าพลาดตำแหน่งนั้นๆนะ มันเหมือนกับว่าการที่บุญของเขากำลังจะส่งเสริมให้เขาได้รับโอกาสดีๆ ได้รับความสำเร็จ นะ หรือว่ากำลังจะมีโชคลาภ อยู่ดีๆเขามาทำบาปกับคุณนะ ทำกรรมกับคุณไว้เนี่ย สุดท้ายแล้วนะ สิ่งที่เขาควรที่จะได้รับ กลับกลายเป็นว่าเขาไม่ได้รับมันแล้ว นะ บุญกุศลที่เขาทำมันเหมือนกับ เอ่อ เรียกว่าไปกลบกรรมที่เขาทำกับคุณ นะคะ เหมือนกับว่าถ้าเขาเดือดร้อนปัญหาการเงิน เขาไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นๆนะ เหมือนจะมีคนช่วยเหลือเขา แต่เมื่อเขาสร้างกรรมไว้นะ กรรมตรงนั้นก็มาบั่นทอนบุญกุศลที่เขาสะสมไว้นั่นเอง นะ มันเหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คอยที่จะจัดตัดสิน นะ ในพฤติกรรมของเขานะ ด้วยบาปและบุญของเขาที่เขาสร้างสะสมมานะ แทนที่เขาจะมีโอกาสดีๆ แทนที่เขาจะได้รับความสำเร็จนะ แต่เขาก็ไม่ได้นะ เขาเหมือนกับว่าณช่วงอดีตที่ผ่านมามันเหมือนกับชีวิตของเขาเนี่ย ประสบพบเจอแต่ปัญหานะรุมเร้ามากมายอ่ะคือเขาเหมือนกับมีปัญหา เรื่องนะการงานนะเดือดร้อนใจในเรื่องของเอ่อ สิ่งที่เขาควรได้งานที่เขาควรควรจะได้นะคือชื่อเสียงความสำเร็จการได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งแต่พอเหมือนกับว่าเขาสร้างกรรมกับคุณมันเหมือนกับตัวเขาเนี่ยไม่ได้รับโอกาสตรงนั้นนะมันก็พลาดโอกาสไปทั้งๆที่เหมือนกับเขาพยายามที่จะสร้างชื่อเสียงหรือว่าพยายามจะทำคะแนนนะคือเหมือนกับเอ่อทำงานดีมีผลงานดีอะแต่สุดท้ายแล้วเมื่อเขาสร้างกรรม วิบากกรรมตรงนั้นส่งผลทำให้เขาพลาดโอกาสดีๆในชีวิตนะคะพลาดโอกาสความสำเร็จในชีวิตไปตำแหน่งหน้าที่การงานที่ควรได้ก็ไม่ได้นะคะหรือว่าถ้าแบบเขาเป็น นักศึกษานักเรียนอะไรเงี้ยนะแทนที่เขาจะสอบ แข่งขันติดนะก็กลายเป็นว่าเขาไม่ได้นะคะมันเหมือนผลกรรมต่างๆที่เขาทำ คอยเหมือนกับเรียกว่าบั่นทอนกันอะนะคะบุญกุศลที่เขาทำมันสูสีกับบาปกรรมที่เขาทำเลย นะคะไม่ว่าเขาคิดที่จะเริ่มต้น นะคะ ทำอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของความรักนะในเรื่องของชีวิตนะ เหมือนเขามีอุปสรรคมีปัญหาตลอดนะคะบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างไม่สนับสนุนเขา นะคะมันเหมือนกับว่าดวงของเขาเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับ เมื่อทำบาปนะคะทำกรรมกับใคร เหมือนบุญกุศลมันมีเพียงแค่น้อยนิดนะมันสูสีกันเนี่ย พอเหมือนกับว่าทำบุญปุ๊บนะคะแล้วมาทำบาปปั๊บ มันเหมือนมันมีพลังงานของการลบล้างกันอะนะคะทำให้เหมือนกับว่าไม่ส่งเสริมในเรื่องของโอกาสดีๆเข้ามาเลยนะคะเขาประสบพบเจอแต่ปัญหามันเหมือนกับว่าวิบากกรรมมันตามทันตานะเพราะว่าเขาไม่ได้มีแต้มบุญที่สะสมไว้มากมายนะแต่พอเหมือนเขาสร้างบาปเนี่ยมันก็สูสีกันมันก็กลบเกลื่อนกันเป็นธรรมดา นะคะมันเหมือนกับการที่แบบว่าเหมือนสร้างกรรมไว้กรรมก็เลยทันตาเขาเลยนะคะเป็นช่วงที่แบบตัวของคุณเนี่ยนะคะมาเจอในเรื่องของ เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็ปาฏิหาริย์อะไรบางอย่าง นะคะที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณด้วยแหละนะพลังอำนาจพลังบุญที่อยู่ในตัวคุณเนี่ยคอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณให้แคล้วคลาดนะจากสิ่งเหล่านั้นนะการที่เขาสร้างบาปกรรมกับคุณเนี่ยมันเหมือนกับ เป็นสิ่งที่เขาคอยสะสม นะคะสะสมแต้มบาปนะไว้ที่ตัวเขาส่วนแต้มบุญในตัวเขาเนี่ยมันเหมือนกับคือเขาไม่ได้สร้างเพิ่มขึ้น นะคะไม่ได้เหมือนเอ่อสร้างบุญเพิ่มขึ้นหรือว่า ทำบุญกุศลเพิ่มมากขึ้นมันเหมือนกับว่า เขาเพียงแค่รอระยะเวลาของการที่เหมือนได้รับบาปกรรมตรงนี้ นะคะ บุญไม่สร้างแต่หวังที่จะได้บุญได้บุญกุศลหรือว่าได้รับโอกาสดีๆมันก็ไม่สามารถที่จะมีได้ ฉะนั้นนะคนคนนี้มันเหมือนกับว่าคือแต้มบุญเขาไม่ได้มีสะสมไว้ เขาไม่ได้ทำบุญไว้ตั้งแต่อดีตชาตินะคะ พอมาเกิดในภพนี้ชาตินี้พอเขาสร้างกรรม นะคะกับคุณหรือว่ากับใคร ก็เลยทำให้บาป นะคะมันตามทันบุญของเขานะชีวิตของเขาจึงไม่ได้มีโอกาสดีๆนะมันเหมือนกับว่าถ้าแบบเขาไปเสี่ยงโชค นะก็ประมาณที่แบบว่า อ่าเป็นการที่ซื้อเฉียดไปเฉียดมาอะไรเงี้ยนะคะแทนที่จะมีโอกาสดีๆประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงในเรื่องของการเงินการงานแต่ก็ไม่ได้เงี้ยคือมันเป็นอะไรที่มันเฉียดไปเฉียดมาอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเขาไม่สะสมแต้มบุญเพิ่มมากขึ้นนะคะเนี่ยมันเหมือนกับว่าชีวิตเขาไม่ประสบความสำเร็จไม่มีชื่อเสียงมันเหมือนกับ มันมีโอกาสนะแต่นะคะ พอเหมือนสร้างบาปขึ้นมาแล้วนะมันสูสีกับความที่ตัวเขาเนี่ยจะได้รับโอกาสดีๆนะก็เลยเหมือนกับว่าตัวเขาคนนี้จะต้องสะสมแต้มบุญให้มากกว่าแต้มบาปของเขานั่นเองนะคะเพราะว่ามันเหมือนเดอะซันรอเขาอยู่แต่เขาก็ไม่รู้นะว่าชีวิตเขาเนี่ยมันเหมือนกับประมาณที่เออพอรู้สึกว่าจะมีความสำเร็จในชีวิตนะแต่ไม่คิดที่จะทำบุญเนี่ยนะแต่คอยที่จะสร้างบาปนะก็เลยทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต นะคะจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ จิตใจดีนะเชื่อในบาปในบุญนะเชื่อในเรื่องของการสร้าง บุญสร้างกุศล นะเมื่อครั้งแต่อดีตเนี่ยมันเหมือนกับว่าคือเขาก็ เหมือนได้เข้าใจ นะคะเข้าใจในเรื่องของการที่ เอ่อทำบุญทำดีย่อมได้ดี นะคะแล้วก็ณตอนนี้เวลานี้นะเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณ มันเหมือนทำให้เขา ได้วางแผนอนาคตข้างหน้าหรือว่าได้คิดถึงในเรื่องของการที่จะสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มมากขึ้นหรือว่านะคะเหมือนกับเขา กลับมาคิดแล้วนะว่าสิ่งที่เขาเหมือนพลาดโอกาสไปอ่ะนะคะความสำเร็จนะที่เขาควรที่จะได้รับเนี่ยมันเหมือนกับเกิดมาจากบาปกรรมที่เขาทำกับคุณหรือว่าทำกับคนอื่นๆนะคะ เรามาดูซิว่าด้วยแรงอธิษฐานของคุณนะคะส่งผลให้คนคนนี้นะที่เป็นศัตรูของคุณเนี่ยเขาได้รับผลกรรมทันตาเห็นนะคะในเรื่องของเอ่อความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะคะมันมีอุปสรรคมันมีความผิดหวังนะมันมีโอกาสที่จะเหมือนกับว่า มีบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเพื่อน นะที่คอยกระหน่ำซ้ำเติมเขา นะเหมือนกับที่เขาเคยแว้งกัดคุณเหมือนกับที่เขานะคะเคยทำร้ายคุณเนี่ยมันเหมือนกับเขาเจอเหมือนเหมือนกันกับคุณน่ะ นะพอเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีคุณนินทาคุณหรือว่าเอ่อสร้างปัญหาให้กับคุณนะก็เหมือนกับเขาก็ได้รับผลตรงนั้นทันตาเห็นนะคะเหมือนคนที่เคยเข้าข้างเขาเนี่ยนะคะ กลับนะแปรพักแปรพวกนะมามาเหมือนกับมาจงเกลียดจงชังเขาในรูปแบบต่างๆนะ The Devil in Reverse ตรงนี้มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขา ปกปิดมานาน นะคะมันอาจจะเหมือนกับว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขา จะต้องได้รับ สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมานะคะ มันเป็นในเรื่องของการที่ตัวเขาเนี่ยเคยสร้างปัญหาให้กับคุณนินทาคุณใส่ร้ายป้ายสีคุณนะทำให้คุณรู้สึกแย่ในที่ทำงานสุดท้ายแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่าง มันเหมือนกับว่ามันสะท้อนย้อนกลับมาหาเขานะไม่ว่าเขาจะทำอะไรหรือว่า เอ่อความลับที่เขาปกปิดไว้นะสุดท้ายแล้วมันก็เกิดมันเหมือนกับว่ามันเปิดเผยขึ้นมานะมันก็มีบางคนที่แบบเหมือนมีความคอมเมนต์เขาไม่ชอบเขาอยู่นะสุดท้ายแล้วเขานะคนที่ทำร้ายคุณศัตรูของคุณเนี่ยนะก็ได้รับผลของกรรมตรงนี้นะคะโดนเพื่อนๆหรือว่าสังคมที่ทำงานของเขารุมกระหน่ำซ้ำเติมเขานะคะหรือว่ารู้ความจริงแล้วว่าเขาเนี่ย นะเป็นคนแบบนี้เป็นคนไม่ดีนะทำอะไรที่เหมือนกับว่า เรียกว่าผลของกรรมอ่ะมันตอบสนองเขาในรูปแบบเดียวที่คุณได้เจอนะคะมันเหมือนกับว่าตอนนี้เขากำลังโดนรุม นะโดนบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเนี่ยนะคะฟาดฟันเขาอยู่เนี่ยนะคะเขาพยายามที่จะต่อสู้เขาพยายามที่จะเหมือนกับ เรียกว่าอธิบายเรื่องราวนะเกี่ยวกับตัวเขานะให้คนอื่นเข้าใจเนี่ยนะแล้วก็อยากจะให้เหมือนกับชีวิตการทำงานของเขามีความสุขนะแต่สุดท้ายแล้ว คนคนนี้นะเมื่อทำสิ่งใดก็ได้รับสิ่งนั้น นะคะมันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ยมันกลับไปสนองนะคะตอบในเรื่องของการทำงาน นะคะแล้ว ถึงแม้ว่าเขาอยากจะหนีไปที่อื่นแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะไปเริ่มต้นการทำงานใหม่ได้เพราะว่าอาจจะด้วยอายุ ของเขา นะคะหรือว่ามันเหมือนกับว่าเขาอาจจะไม่อยากจะไปไหนแล้วหรือว่าเขาอยู่ที่นี่นานแล้วก็ได้ก็เลยทำให้เขาต้องอดทน นะคะในการที่จะถูกคนอื่นใส่ร้ายป้ายสีนะคะรุมกัดรุมถึงกันเนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่าทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนั่นแหละ เรามาดูกันนะคะว่า ชีวิตของคุณและชีวิตของเขาเนี่ยนะคะ จะหมดเวรหมดกรรมกันหรือยังนะในเมื่อเขาได้มีการชดใช้เวรกรรม ต่างๆที่เขาทำกับคุณแล้วนะคะ ชีวิตของคุณจะมีโอกาสเริ่มต้นนะคะณที่ทำงานแห่งใหม่นะจะมีความมั่นคง จะมีความสำเร็จนะคะแต่สิ่งที่คุณกลัวอาจจะเหมือนกับว่าวิตกกังวลใจในการที่แบบไปเริ่มต้นใหม่อะนะคะอาจจะเหมือนกลัวเรื่องเดิมๆกลัวเหตุการณ์เดิมๆก็ได้ แต่เชื่อว่า บุคคลเหล่านั้นน่ะนะ สังคมเดิมนะคุณอาจจะไม่ได้เจออีกแล้ว คุณจะเจอสังคมใหม่ที่มีความรักความเมตตากับคุณ นะให้ความช่วยเหลือกับคุณนะด้วยความ พยายามของคุณนะด้วยความที่แบบคุณมีความขยัน คุณจะได้เจอหัวหน้านะเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีนะแล้วก็คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคุณอนาคตของคุณคือเหมือนกับว่าคือจะต้อง เจอคนดีๆนะเจอคนที่เข้าใจคุณเจอคนที่คอยช่วยเหลือคุณ The World เนี่ยนะคะเห็นไหมงานที่คุณทำเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าคุณจะได้รับโอกาสดีๆได้รับความสำเร็จแน่ๆนะบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเป็นคนดีหมด นะคะขอให้คุณเหมือนกับว่าทำใจให้สบายกับการเริ่มต้นงานใหม่ของคุณกับที่ทำงานใหม่กับเพื่อนร่วมงานใหม่นะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางและแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ